Welcome to Lanna Hospital at Chiangmai.
เราจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านลานนาโชว์ของดี แผนกนี้มีอะไรกันค่ะ
Physical therapy. Open house.
แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลลานนา ตั้งอยู่ที่ชั้น1อาคารตรวจสุขภาพ วันนี้เราจะพาไปรู้จักเครื่องมือใหม่ของแผนกกัน ตอนนี้แผนกกายภาพบำบัดมีเครื่อง Radial Shock Wave แล้วนะ การรักษาด้วย shock wave หรือคลื่นกระแทก เป็นเทคโนโลยีทางกายภาพบำบัดชนิดหนึ่งที่ได้ผลการรักษาที่ดีทีเดียว แล้วเครื่องนี้มันทำงานยังไงล่ะ ไปดูกันเลย โดยเครื่อง shock wave จะทำการส่งผ่านคลื่นกระแทกไปยังบริเวณที่มีอาการปวด เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บใหม่ในจุดที่มีปัญหา หลังจากนั้นร่างกายก็จะเกิดกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา จึงช่วยลดอาการอักเสบ อาการปวด เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ รวมถึงช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดในบริเวณนั้นได้ดีอีกด้วยนะ จุดเด่นของการรักษาด้วย shock wave หรือคลื่นกระแทก คือให้ผลการรักษาที่เร็ว และจำนวนครั้งในการรักษาต่อสัปดาห์ก็น้อยกว่าการรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดวิธีอื่นอีกด้วย การรักษาด้วย shock wave เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรังตามร่างกาย เช่นผู้ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรม ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังบริเวณคอ บ่า ไหล่ และหลัง ผู้ที่มีอาการเอ็นอักเสบเรื้อรัง เช่นโรครองช้ำหรือว่าเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ จะได้ผลดีทีเดียวค่ะ หลังการทำ shock wave อาจมีอาการปวดระบมได้ สามารถลดอาการระบมนั้นด้วยการยืดกล้ามเนื้อเบาๆ แต่หากรู้สึกปวดระบมมากอยู่ สามารถใช้แผ่นประคบเย็นหรือ cold pack เพื่อช่วยให้หลอดเลือดหดตัวและระงับอาการปวดบริเวณนั้นได้ค่ะ ที่สำคัญหลังการทำ shock wave อาจมีรอยแดงๆเกิดขึ้นได้ ควรหลีกเลี่ยงการนวดในบริเวณดังกล่าว เพราะยิ่งนวดก็จะยิ่งทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นค่ะ การรักษาด้วย shock wave ควรเว้นระยะห่างประมาณ 1-2 สัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บ โดยจำนวนครั้งที่ใช้ในการรักษาจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บนั้นๆค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลลานนา โดยแผนกเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทุกวันเลยค่ะ นอกจากนี้ภายในแผนกกายภาพบำบัดยังมีเครื่องมือต่างๆที่ทันสมัยพร้อมใช้งาน เช่นเครื่องเลเซอร์กำลังสูง เครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อลดปวดต่างๆด้วยค่ะ สถานที่ให้บริการก็สะดวกสะอาดปลอดภัย ให้โรงพยาบาลลานนาเป็นโรงพยาบาลของครอบครัวคุณนะคะ คนไข้ยังบอกว่าดี รู้แบบนี้แล้ว ให้ทีมกายภาพบำบัดช่วยฮีลกายคุณนะ